สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็นงานติดตั้งของ dmax นะครับ สี่ประตู นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับ ก่อนที่ท้ายคลิปเราจะไปให้ดูนะครับ ว่าราคานั้นเท่าไหร่นะครับ วันนี้มีจะตั้งทั้งหมด สามสี่คันนะครับ สี่คันนะครับสำหรับวันนี้ ลูกค้ามาจาก ทุกที่ทั่วไทยครับ
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรใกล้กันจนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า จากน้องสามปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา วิหกละคร ดังพี่ย้อนกลับมาโอ้น้องแก้วตา สัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย เจ้า ลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่อ เจ้าแปรไปหัวใจมันถูกปืนแทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม จากไรไปหาเงินตราชวดชม วิมานพี่ล้มลืมสัญญาเมื่อสา ยัน
โอเคนะครับเรามาดูชุดนี้กันนะครับ คันนี้เป็นชุดนี้เลยนะครับสามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ ชุดนี้เป็นราคาปกติ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับจัดโปร นะครับพิเศษเหลือเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เราเลือกใช้ของดีไม่เน้นเลือกใช้ของถูกนะครับซึ่งเน้นของถูก ท่านก็จะไม่ได้ของดีนะครับฉะนั้นของ Ks Sound ชลบุรีเราเน้น สินค้าคุณภาพบวกกับงานติดตั้งคุณภาพนะครับตู้ซับเราใช้ อ่าเป็นงาน ซี เอ็น ซี ในการตัดนะครับใช้คอมพิวเตอร์นะฉะนั้น ฉะนั้นทุกตู้นั้นจะมีเสียงและงานติดตั้งที่ลวดลายที่ นะครับแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียงกลางเป็นแปดนิ้วนะครับคู่หน้า Orion รุ่นล่าสุดนะครับ ซี เอ็ม แปดห้าสี่ แซด นะครับคู่หลังเป็น Orion ซี เอ็ม หกห้าสี่ แซด นะครับแหลม Orion หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ sub bass เป็น สิบสอง นิ้ว exad นะครับ Orion จะเป็นลำโพงที่ ให้พลังงานในเรื่องของความดังเนี่ยมากกว่าลำโพงโดยทั่วไปนะครับหนึ่งต่อหลายคู่นะครับฉะนั้น Orion จะใส่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็อาจจะมีราคาที่แพงกว่านะครับแต่ก็เหมาะกับรถครอบครัวที่ ไม่อยากใส่ลำโพงเยอะๆแต่ชื่นชอบในเรื่องของความดัง นะครับเน้นกันไปแบบเดิมๆแบบนี้นะครับ ตู้หลังเบาะ นะครับ เบาะยังคงนั่งนั่งได้คงเดิมทุกอย่างนะครับเบาะล่างก็ยังคงล็อกได้นะครับองศาการนั่งนั้นหลังไม่ตรงนะครับ เราเน้นองศาเดิมของรถโรงงานเลยนะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ สนใจจับจองคิวกันได้เลยชุดนี้ติดตั้งวันเดียวเท่านั้น สิบนาฬิกา เสร็จประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ สวัสดีครับ